เออ จัดที เตอร์ เจอสุดยอด ลูกพี่เตะ ไอ้จอมจินวง ไอ้ตัวจินวง
ตอนดู ตอนดู
จอมจินวง เตะ เตะจอมจินวง เตะจอมจินวง
ไม่ต้องปิดเอ้ ก็แดด
จอมจินวง
บัดเลยนู
ไปดิ ไปดิ ไปดินู จอมจินวง
มันเองก็ได้
จอมจินวงเขียนเลย
ไปออกยาก ไป ออกมา อยากไปเดี๋ยวออกมา
เด้อ เตะ อืดมันขึ้นนั่นจูเตะ
ถ่ายรู้จักมานานเลย
ลงแข้ง
ลงแข้ง ได้เดี๋ยวเตะ
นี่คือการม้วนใบจากของพี่เตะ ก็อีกชื่อคือไอ้แดง ไอ้แดงท่อทราย ไอ้แดงท่อแดง บาท่อแดง
ได้ ได้
เด้ เด้ หัน หัน เด้ ตึกเด้ ตึกเด้
ตายแล้ว มันตายแล้ว
มันกี่ตายแล้ว มันเหลือจากนั้น มัน
ตายเลย นี่ไง
เออ ไปตาย ไปตาย ว้าว มันคือเห็นหน้าทุกคน